มาดูเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะวันนี้มีในเรื่องของเอ่อรัฐบาลตั้งศูนย์อำนวยการอุทกภัยแก้น้ำท่วมซ้ำซากมาฝากกันนะคะในหลายพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของภัยน้ำท่วมกันอยู่ในช่วงนี้คุณผู้ฟังถึงแม้ว่าพื้นที่เราเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่ว่าเพื่อนบ้านเรานะคะในหลายๆจังหวัดนะคะก็พี่น้องในพื้นที่หลายๆจังหวัดเนี่ยก็ประสบปัญหากันก็นำมาบอกเล่านะคะเพื่อที่จะได้ทันต่อเหตุการณ์ว่าสถานการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะซึ่ง วันนี้นำมาเล่าให้ฟังกันเป็นข่าวแรกเลยนะคะในเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยตั้งศูนย์อำนวยการอุทกภัยแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะนางสาวนันทยาทวีวงศ์รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารได้แถลงผลการประชุมรัฐมนตรีนะคะประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะโดยกล่าวว่าก่อนเข้าสู่วาระการประชุมค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้หารือถึงสถานการณ์น้ำเนื่องจากผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างโดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำซากแล้วก็เป็นปัญหาที่ มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นวงในวงกว้างนะคะโดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำซากแล้วก็เป็นปัญหามายาวนานในทุกๆปีโดยเฉพาะในปีนี้มีปริมาณมากนะคะน้ำนะคะสถานการณ์ฝนตกแตกต่างจากที่ผ่านมาค่ะมีภาวะฝนตกเป็นจุดๆจากปัญหาโลกร้อนปัญหานี้เนี่ยนับวันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆดังนั้นค่ะรัฐบาลจึงได้เสนอสามแนวทางดังนี้นะคะหนึ่งก็คือต้องบริหารจัดการไม่ให้สถานการณ์เนี่ยลุกลามไปมากกว่านี้ค่ะสองค่ะก็คือการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนหลังน้ำลดนะคะสามค่ะการแก้ปัญหาระยะยาวโดยบรรจุเรื่องการบริหารจัดการน้ำเป็นวาระแห่งชาติทั้งนี้นะคะเมื่อมีคณะรัฐมนตรีมาบริหารประเทศค่ะรัฐบาลจะบรรจุเรื่องดังกล่าวนี้เป็นวาระเร่งด่วนเพื่อที่จะให้รองรับสถานการณ์ได้ทันโดยที่ประชุมเนี่ยยังได้มีการคาดการณ์สถานการณ์น้ำท่วมเป็นบางพื้นที่นะคะที่บางพื้นที่เนี่ย สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะแต่ว่าบางพื้นที่สถานการณ์ยังคงหนักอยู่เช่นสุโขทัยนะคะซึ่งก็ยอมรับว่าเป็นพื้นที่รองรับน้ำก่อนระบายสู่จังหวัดต่างๆถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะคันกั้นน้ำไม่สามารถรับได้จึงเกิดการพังทลาย คันกั้นน้ำเนี่ยยังมีปัญหาการเวนคืนที่ดินนะคะรักษาการนายกรัฐมนตรีจึงได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขในเรื่องดังกล่าวนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้การแก้ปัญหาเนี่ยมีเอกภาพจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการสถานการณ์อุทกภัยที่มีอำนาจหน้าที่แล้วก็การใช้งบประมาณที่ชัดเจนโดยมีรักษาการนายกรัฐมนตรีเป็นประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเป็นรองประธานส่วนองค์ประกอบที่เหลือนะคะก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะซึ่งก็จะมีคำสั่งอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง โดยแบ่งภารกิจออกเป็นสองส่วนก็คือ หนึ่ง การบริหารจัดการน้ำ การระบายน้ำ การแจ้งเตือน ให้ทราบข่าวว่าน้ำเนี่ยจะมาประมาณไหนนะคะ ไม่ให้เกิดความตระหนก ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคำนวณและยืนยันว่าจะไม่ถึงสถานการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ดูแลค่ะ สอง ก็คือการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ จะเป็นหลักในการบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกหน่วยงาน สำหรับงบประมาณก็จะใช้จากงบประมาณกลาง อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งบางจังหวัดเนี่ยมีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติ จะใช้งบทดลองจ่ายจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท หากไม่เพียงพอต้นสังกัดจะขอมาที่งบกลาง แต่เมื่อมีคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาแล้ว การดำเนินการทุกอย่างจะต้องรวดเร็วตอบสนองต่อความต้องต่อความเดือดร้อนนะคะ ของพี่น้องประชาชนได้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นในส่วนของสถานการณ์ของน้ำท่วมในหลายๆพื้นที่ที่นำมาฝากกันนะคะ ซึ่งก็ทางคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการร่วมกันในการที่จะแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของภัยที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งต้องบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยเป็นปัญหาซ้ำซากในหลายๆพื้นที่นะคะ ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งการระบายน้ำเนี่ยแม้จะมีการแก้ไขแล้วแต่ก็อาจจะยังไม่ดีพอนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงต้องช่วยกันในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็รับมือกันต่อไปนั่นเองค่ะ